จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผลผลิตในสวนของเรามีผีสิง ตอนกลางวันเราต้องดูแลมันอย่างดีเพื่อเอาไปขายแลกเงินและหาทางออกจากที่นี่ แต่ตอนกลางคืนพวกมันกลับลุกขึ้นมาไล่ล่าเราแทน ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่แถมปีศาจแต่ละตัวยังไม่เหมือนกันอีกด้วย พวกเราจะรอดไปได้ไหม กดไลค์แล้วไปดูกัน Hi สวัสดี วันนี้เนี่ยเราจะมาพาทุกคนทำสวนกัน เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตวิญญาณของเราก็คือการทำสวนโดยเฉพาะอยู่แล้ว เรื่องการทำสวนเนี่ยไว้ใจพวกเราได้เลยนะคะ ครั้งนี้นะคะอยู่ในเกม Roblox กับ map Grow อะทำไมชื่อมันแปลกๆเนาะพี่รันเนาะ Grow a Horror
อืม
ส่วนเรามันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวเอาว่าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ let's go จะบอกว่า map นี้เนี่ยเป็น map ทำสวนนะคะทุกคน แต่มีอาชีพด้วยค่ะ ซึ่งเขามีการอัปเดตอาชีพใหม่มานะคะ รู้สึกว่าอาชีพใหม่เนี่ยน่าจะเป็น bunny เขาบอก bunny เนี่ยจะซื้อได้แค่แครอทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะขายแครอทได้ในราคาคูณสองด้วย ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ แล้วก็ทำให้วิ่งเร็วด้วยนะคะ แต่ว่าอาชีพที่แจงเลือกมาจะเป็น farmer ซึ่งเขาจะมีปุ่มที่แบบว่าทำให้เราชเวิร์บชวับชเวบไปได้นะคะ หลาย ๆที่ในส่วนของเราอาจจะแบบเหมือน
อุ๊ย
Grow a Garden อะที่แบบไปซีแล้วก็ไป garden ไปสวนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เลยเลือกอาชีพนี้มา แต่การทำสวนของเรานี่เราต้องนั่งบอลลูนไปเลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงอะปกติเราไปสวนเราเดินไปไง แต่นี่นั่งบอลลูนไปค่ะ
อืม
อลังการเวอร์
ขึ้นขึ้นฟ้าเลยอะ
มาทุกคน วันนี้พี่รัน เอ๊ะ ตกใจหมดเลย
ว่าไง?
เขาบอกว่า seed restock เฮ้ย ลุงแซม เอ่อ ลุงแค่มารับ job เสริมเฉยๆ ไหนดูซิอุ้ยแครอทห้าบาท
อื ม
ซื้อดีกว่า
มีมะพร้าวด้วย
สตรอเบอรี่สิบบาท ซื้อได้สองอย่าง หมดละ อืม ซื้อไปก่อนละกัน ไหนดูซิ
อ้าวยังไม่ซื้ออะไรเลย เงินมันใช้ร่วมกัน
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซื้อเอง <laughs> มีอยู่ยี่สิบบาทเอาอะไรมากพี่รัน นี่เดี๋ยวเราจะปลูกพืชเรานะคะ
เออ
ด้วยการโรยเมล็ดแครอทไปนี่เลย แล้วก็อันนี้ พร้อมกับเมล็ดสตรอเบอรี่เราจะปลูกไว้ตรงนี้อึ๊บ เรียบร้อย แล้วต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปเอาน้ำนะ มาเร็วมาเร็ว เติมเรื่อยๆ เติมเรื่อยๆ เติมมาเติมมาเยอะๆ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เหลือแค่รอให้เมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยได้เติบใหญ่ เพราะว่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์ของเรายังเล็กเล็กๆน้อยๆอยู่เลยนะคะ ดูซิว่าถ้าเติบใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นผลที่มามโหฬารขนาดไหน เฉยๆนี่หว่า ไม่เห็นใหญ่เลย นี่ก็คือ แครอท แต่แครอทนี่คือแบบดูปกติมากเลยนะ เก็บทุกอันเลยดีกว่า
อืม
นี่มาปึ๊บ
แต่มันก็ดูใหญ่อยู่นะ
ก็จริง โอ้สตรอเบอรี่ที่นี่ก็คือเก็บแล้วหายเลยอะ แล้วก็ต้องเอาของมา sell นะคะ นี่เรา sell เรียบร้อย ตอนนี้ได้ตังค์มาแปดสิบแล้ว ว้าว เราต้องไปดูที่ gear shop นะพี่รัน อุ้ย
อืม
gear shop น่าคุ้นๆนะเนี่ย เราต้องซื้ออะไรอะอ๋อ ต้องทำการอัปเกรดได้ด้วยนะ แต่มันต้องใช้เงินเยอะมากเลยอะ แล้วก็สามารถเปิดกุญแจได้
เราเก็บไว้ก่อนไหม?
เก็บไว้ก่อนดีกว่า เราเอาเงินเนี่ยไปซื้อเมล็ดพันธุ์ไปปลูกของเราก่อนดีกว่า ส่วนของเราเนี่ยมันต้องการเมล็ดเพิ่มนะคะ
จริง
เพราะฉะนั้น restock
ไม่เติมสต๊อก
อุ้ย tomato หนึ่งร้อยแต่ไม่มีตังค์อะ ซื้อ
เอา
สตรอเบอรี่ก่อนดีกว่า
เอาไอ้นี่ดีกว่า อุ๊ย บลูเบอร์รี่มันเพิ่งหมดไปนี่นา ตอนแรกมีอยู่
ใช่ ใช่
เอาสตรอเบอร์รี่หมดเลย
โอเค เรียบร้อย มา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 ช่วยกันรดน้ำ เฮ้ย การทำฟาร์มของเราเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เฉยๆธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่ยากเกินไป ไม่ง่ายเกินไป แต่มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกร้อนได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใส่หมวกนี่ไง เรามีอีกสามเมล็ด อึ๊บ รดน้ำไปรดน้ำ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะสวนของเราเนี่ยมีแต่สวนสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลย คิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บตังค์ในการอัปเกรดและพัฒนาสวนของเราเพิ่มขึ้นนะคะ พร้อมกับปลดล็อกสวน โอ้ยเก็บยากเกิน เก็บสตรอเบอรี่ เก็บมา เก็บมาให้หมด โอเค เรียบร้อย มีตังค์อยู่สามร้อยยี่สิบ ซื้ออะไรดี ไหนดูสิ มะเขือเทศไหม หรือว่า pepper เลย coconut สามร้อย เอาไง
เอาพริกเลยดีกว่า
เอาพริกนะ
เอาพริกดีกว่า
ได้พริกสองอัน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา เราจะปลูก เอ๊ะ เอ๊ะ
ความเร็วเติบโต
ทำไมมันแปลกๆอ่ะ พี่รันมันมืดจัง ปกติ
ไม่
สวนเราเราทำสวนเราจะมันจะมืดขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็มืดอยู่แล้ว เขาเรียกว่า moonlit ไง moonlit
ว้าย
เสียงอะไรดังเหลือเกิน
ไอ้บ้าพี่รันช่วยด้วยพี่รันช่วยด้วย
เฮ้ยมันไม่ยังไวเลย เฮ้ย
ปิดตู้ปิดตู้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมไอ้แครอทที่เราเก็บไปมัน มัน มันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย มันไปยัง
ไปแล้ว
เฮ้ย ใครอยู่ตรงบ่อน้ำอ่ะ ไม่มีคนอยู่ตรงบ่อน้ำพี่รัน เขาร้องไห้อยู่อ่ะ
ไปดูไปดู
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามารับแล้ว เรามารับคุณแล้ว ใจเย็น ใจเย็น โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยว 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 เราให้เขา
เฮ้ยนี่ไง
ไม่ พี่รันเข้าบ้าน พี่รันเปิดบ้านให้แจงก่อน
ส่องไฟ
พี่รันเปิดบ้านให้แจงก่อน
ไม่
ช่วยด้วย
ใช่ต้องส่องไฟที่ตามันนะส่องไฟที่ตามันส่องไฟที่ตามันตามันจะบอดแป๊บนึงแล้วเราค่อยผลักไม้
ช่วยด้วย ผักไม้บ้าอะไรล่ะ มัน มันไม่ใช่เกมนั้นอ้าย
ไปไปไปผิดทางพี่แจงผิดทาง
พี่รันช่วยด้วย พี่รันเปิด เปิด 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 มันไปแล้ว มันไปแล้ว อุ้ย น่ากลัว อุ้ย แล้วลุงแซม ลุงไม่เป็นไรเหรอลุง
ลุงก็ยังขายกับข้าวอยู่
ไปยัง มันไปหมดแล้วมั้งพี่รัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ๊ะ อ้าวแล้วไฟฉายแจงหมด
เฮ้ยแต่มันมีอะไรแดงๆอยู่ตรงนู้นเลยอะ
อะไรอ่ะ มันคือของที่เราจะต้องมีหรือเปล่า
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
แล้วไฟฉายตอนนี้แจงหมดแล้วนะทุกคน
มีอยู่มีอยู่
ไม่เหลือแล้ว เออ อะไรแดงๆอ่ะ
เอ้า
เราไปดูดิ
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นเหมือนเงินเลย
เก็บดีครับ รออะไรอ่ะ นี่ได้แล้ว
เอ้า แล้วโดนแย่งไง
ตอนเนี้ย เรามีเงินอยู่ยี่สิบบาท พืชเราอ่ะ
ไม่ยี่สิบบาทอะไร
จะมียี่สิบบาท
นี่ นี่ในสวนนี่
ก็มียี่สิบบาท ก็มันยังไม่ได้ขายไง ก็ยังไม่ได้ขาย ก็ยังมีอยู่ยี่สิบบาทอ่ะ
อุ้ย มันให้เติมน้ำมันให้เติมน้ำ
ขอไปช้อปปิ้งแป๊บนึงนะ มีอะไรขายบ้างเนี่ย มีแบบไฟฉายขายไหม อยากได้ไฟฉายอีกกระบอก อ๋อ นี่ไง เขาบอกว่ามันมีแบบ
มีถ่านนะ
เพิ่มแสงไฟอะไรอย่างงี้ แล้วก็เพิ่มแบบความจุของน้ำ เพิ่ม seed seller แบบขายได้ราคาแพงขึ้น
อืม
แล้วก็มีกุญแจขาย เฮ้ย นี่ไงพี่รันเหลือลงมาข้างล่างเห็นปะ มันจะมี balloon fuel เป็นน้ำมัน
เห็นเนี่ย
แล้วก็ balloon base balloon top อ๋
มันคือบอลลูนอะไรสองอย่างเนี่ย
อ จำได้ไหมคะทุกคน ตอนเรามาที่นี่ครั้งแรกเรานั่งบอลลูนมา เพราะฉะนั้นการจะออกไปก็คือ ต้องนั่งบอลลูนออกไปเท่านั้นค่ะ
อืม โอ้โฮ
<gasps> เก็บตังค์ด่วนเลยตอนเนี้ย
แล้วเราจะเปิดสวนนี้ยังไงอะ
นี่ไงไปซื้อกุญแจข้างในอะดิ แต่ถ้าเรายิ่งขยายสวนเนี่ย
อ๋อ
รู้สึกตรงนั้นนะมันจะเติบโตได้เร็วขึ้นนะ เดี๋ยวเอาเมล็ดพริกไปขายก่อนดูซิว่าพริกเนี่ยสองอันเราจะขายมีตังค์เท่าไหร่
อา
อุ้ย
สี่ร้อย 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 ซื้อมะพร้าวเลย
สองร้อยสิบเลยนะ เอามะพร้าวเลยเหรอ
ซื้อมะพร้าว แล้วก็ที่เหลือซื้อให้หมด ซื้อทุกเมล็ดให้หมดให้เงินเหลือศูนย์บาท
อ่ะโอเค มะพร้าวแล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วกัน เรายังไม่เคยซื้อบลูเบอร์รี่ อุ้ยดีจัง นี่เราแบบทำสวนแต่มีคนใช้ในการรดน้ำนะคะทุกคน แต่ไม่ต้องรดน้ำเห็นป่ะน้ำแจงแทบไม่รดเลย
อืม เป็นคนใช้เฉยเลยอะ
<laughs> อัตราการเติบโตของแต่ละผลเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันด้วยนะ มะพร้าวนี่คือจะช้ากว่าอันอื่นนะ แล้วก็ไวสุดนี่น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ธรรมดาแหละ สตรอเบอรี่มันถูกเนี่ยเนาะ
แล้วถ้าเราอยู่อย่างเงี้ย
ขึ้นไปยังไงน่ะ
ขึ้นลงจากตรงนี้
เอาพี่รัน
ว่าไง
ไม่ทำหน้าที่เลย คือมันโตได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราต้องรดน้ำต่อด้วย มะพร้าวมันไม่ได้ปลูกง่ายขนาดเดิม ปลูกยากอยู่นะ
โอเค ไป ไปซื้อเมล็ดอื่นมา เมล็ดพริก
เซลก่อน
เฮ้ย ซื้อมะพร้าวอีกอันหนึ่งเลย
ซื้ออะไรอีกไหม
มะพร้าวอีกอันหนึ่งเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ ถ้าอย่างนั้นพี่รัน
เราต้องรีบทำ
รอรถด้วยดิ
เดี๋ยวรอรถเอง
มะพร้าว
แต่ถ้ามืดปุ๊บเขาจะไม่เข้าบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
อุ๊ย เจอหินอีกอันหนึ่งแล้ว ขอมีสักหน่อยแล้วกัน
ตังค์หมดแล้ว นี่เราใช้เงินกันเยอะจริงๆนะนี่
ใช้อยู่คนเดียว
<laughs>
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
เอามาลดสิ
แป๊บนึงวิ่งไปเก็บหินมา
โอ้โห คนที่ทำสวนไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ยคุณหลัน ต้นมะพร้าวเนี่ย ถ้าสมมติมันโตอ่ะ มันจะแบบใหญ่ขนาดไหน อาจจะแบบลัดฟ้าเลยก็ได้นะ แบบวู้
เฮ้ย มืดแล้ว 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 มืดแล้ว
ไปด้วยไปด้วย รอแจงด้วย พี่รันรอแจงด้วย มันให้ไปไหน
มา มากระโดดขึ้นกระโดดขึ้นตรงนี้
เราจะไปไหน เรา เราไปป่าเลยเหรอ
ขึ้น ขึ้นตรงนี้ต่อ อึ๊บอึ๊บ
โอเคได้ ฮึบฮึบฮึบ โอเค
อึ๊บ อึ๊บ
พี่รันว่ามัน มันจะขึ้นมาได้ปะ
ก็รอลุ้นอยู่
เออ เดี๋ยวรอดู
รอลุ้นอยู่ แต่ เอางี้ดีกว่า เราเล่นตามเกมเขาหรือเปล่าเนี่ย
เราเล่นตามเกมไงแต่เรา เราก็มีสิทธิ์ที่จะดูแลอยู่ตรงนี้ไง
เออ
มันส่วนเรานะ
อ๋อ พวก
เราพี่รันลองไปดูให้หน่อยดิ
ได้ได้
<laughs>
โดนใช้ทั้งเกม
ว้าย
เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย มัน
ว้าย
อ้าว แล้วมันพุ่งออกไปแล้วอะ
เฮ้ย มันพุ่งได้ด้วยอะ น่ากลัวจัด
เกือบตก เมื่อกี้เกือบตก มันชนลอยอย่างสูง
<chuckles> <chuckles> เราทำยังไงดีพี่รัน แสดงว่าเราอยู่ตรงเนี้ย ท่าทางน่าจะไม่ปลอดภัย ไม่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
บ้านคือปลอดภัยสุด
จะ จะจริงเหรอ ถ้ามันเปิดประตูได้อะ
เปิดไม่ได้หรอก เพราะว่ามันไม่ มันไม่มีปุ่ม E
เออ ก็จริง เราไปดูดิพี่รันมันไปยัง
โอ้ ทำไมต้องเป็นฉันตลอดเลย
เป็นไง
ทำไมต้องเป็นฉันตลอดเลย
ไปดูทางด้านซ้ายด้วยว่ามันคืออะไรสี่เหลี่ยมๆอะ
ต้องเป็นฉัน อ๋อ วิ่งไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นพี่รันไปรดน้ำต้นไม้ให้หน่อย
ทำไม ทำไมต้องเป็นฉันตลอดเลย
<chuckles>
ต้องเป็นฉันตลอดเลย
<chuckles> <laughs> เร็วๆรถเร็วๆอย่าบ่น เฮ้ยเช้าแล้วมา
โอ้โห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 
มา โอ้เดี๋ยวแจงช่วย ของแค่นี้เอง โอเค ตอนนี้มะพร้าวของเรายังไม่ใหญ่เลยนะคะทุกคนยังไม่ได้เติบโต เพราะว่าอาจจะต้องรอรดน้ำอีกสักรอบหนึ่ง มีตังค์ร้อยหกสิบแล้ว
ซื้อซื้อพริกต่อ
เราเสียตังค์เยอะนะเนี่ย กับการทำสวนเนี่ย
มัน
ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลย
ไม่แต่เราก็มันก็อัปเกรดไปเรื่อยไง
อืม
มะพร้าวอาจจะแบบแพงหูฉี่ก็ได้
แต่อาจจะแบบขายทีเดียวได้เป็นพันก็ได้นะ
ก็ก็ถูกก็อาจจะมีสิทธิ์เพราะว่ามะพร้าวมันมีผลหลายลูกไงเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เติมน้ำแป๊บ หุ้ยมะพร้าวมาแล้ว โอ้โห
มันมาแต่ต้นนะ
นี่น่ะเหรอมะพร้าว เก็บได้แล้วนี่ไง
เอ้า
ได้ลูกด้วย ขายก่อน
กี่ลูก
ลูกเดียว
โอ้
เฮ้ย แต่ขายได้สี่ร้อยนะพี่รัน
แต่ลูกต้นละสามร้อย
เออว่ะ คุ้มไหม คิดว่าไง
พริกรวยกว่า
โอเค
ซื้อพริกให้หมดเลยอย่าไปซื้อนะมะพร้าวเนี่ยนานมาก
<laughs>
แต่คิดว่าอาจจะเหมาะกับส่วนที่เราปลดแล้วก็ได้นะ
เออ ใช่
เนี่ย
เราต้องปลดสวนก่อนเราถึงจะปลูกมะพร้าวได้นะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไว้เราค่อยปลดสวน เดี๋ยวเราปลูกอันนี้ก่อน พริก ส่วนข้างๆนี่รู้สึกว่ากุญแจจะเป็นสีม่วงนะ อันนี้สีเขียว ดูก่อนว่าอะไรถูกสุด เดี๋ยววิ่งเข้าไปหาเจในบ้านก่อน
อืม
ทำไมเจมาขายของในบ้านเราเนี่ย เกียร์ช็อป กุญแจที่ถูกสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสีม่วงนะคะ คือสองร้อย เดี๋ยวเราซื้อสีม่วงก่อนเลยดีกว่านะทุกคน เราจะได้เอาพืชผักของเราไปปลูกในฟาร์มสีม่วงได้นะคะ ไม่งั้นแจงแบบ อ่ะพี่รัน พี่รันเก็บมาแล้วเหรอ
ใช่จะได้เก็บไวๆนะ
ขายเลยขายเลย ถ้ามีตังค์ครบสองร้อยเดี๋ยวแจงจะได้ซื้อกุญแจสีม่วงเลยจบ
มีหกร้อย
เฮ้ย รวยจัด อาเจซื้อกุญแจม่วงหน่อยจ้า สองร้อยเนาะ เรียบร้อย ไหนดูดิ
ว้าว
เปิดยัง มามามาพี่รัน และนี่คือการซูฮกฟาร์มใหม่ของเรา ฟาร์มสีม่วงบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเร่งโต เย
อื้ มงั้นซื้อเลยลูกมะพร้าว
มันจะยังไวอยู่ใช่ไหมงั้นซื้อมะพร้าวมาลองดูก่อนอะ
พี่ เอาเป็นพริกก่อนดีกว่าเอาเป็นพริกก่อน
มะพร้าวขายหมดแล้วจ้ะ
เพราะว่า เอาเอาพริก
อ่ะพริกมาละ S S จะยังช่วยลด ตอนนี้เราหันมาปลูกพริกแทนนะคะ เพราะรู้สึกว่าพริกมันจะแบบไวกว่า แล้วก็ได้ราคาดีมากๆเลยด้วย อุ้ย
วิเมล็ดเติมต๊อก
ตกใจหมดเลย ดูดิ
เดี๋ยวเราขายให้เราขายให้
ไหนลุงแซม วันนี้มีอะไร เฮ้ย mystery seed ยี่ห้า ยี่ห้า ยี่ห้าเราซื้อมาเลย
เฮ้ยเนี่ยมีหกร้อยซื้อมาซื้อมาซื้อมาแล้วลงลงฟาร์มสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห แล้ว mystery seed มี ยี่สิบสาม อัน พี่รัน
อุ้ยงั้นลงทุกสวน
ฮะ
ลงทุกสวนเลยเนี่ยสองสวน
แล้วถ้ามันลง mystery seed แล้วมันออกมา มันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ขายไม่ได้อะ เมล็ดบูด เฮ้ย แต่ละสีมันไม่เหมือนกันด้วยนะ
เฮ้ยมันขายได้มัน มันสุ่มหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อุ้ยแล้วอย่างไวแล้วอย่างไว
แต่ลองอันนี้ดิ น่าจะเป็นพวกบลูเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มีสีน้ำตาลด้วย สีน้ำตาล coconut หรือเปล่านะ
อืม
เลิศ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะ
เราว่ามันสุ่มจากในเมล็ดอันนั้นหรือเปล่า
อืม น่าจะใช่ ซะ โซ โซ
เฮ้ยมืดแล้ว แต่ยังอยากทำฟาร์มอยู่อะ
ทำไปเลยแต่แจงรอ เราอยู่ในบ้านอะ
ขายของ
ตอนนี้รู้สึกปลอดภัยนะคะอะไร
เฮ้ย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 ตัวอะไรมาไม่รู้ตัวอะไรมาไม่รู้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วมันวิ่งอย่างไว
ไหนยังไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ไงได้ยินเสียงมันขับไหม
อ๋อ แครอท ว้ายพี่รันพี่รันช่วยด้วยมันเกาะแจงอย่าไปอยู่ตรงกลางประตูอย่าไปอยู่ใกล้ประตู
เอ้า เอ้า แล้วทำยังไงล่ะ เอามันกอดแทนแล้ว
เออเออ
ยืนยืนอยู่บนหลังคา
เฮ้ยมันเปิดประตูได้บอกแล้วมันเปิดประตูได้เห็นเปล่า
เฮ้ย ไม่ยืนบนหลังคายืนบนหลังคา
เข้ามาในไหนอะลองเข้าไหนลองเข้าไหนเราด้วยเราด้วยเออเออ
เนี่ย แล้วกระโดดกระโดดขึ้นมา
เออทำไมสวนนี้นี่มันน่ากลัวจังอะผักเรากลายเป็นผีไปหมดแล้วอะไอ้แครอทพวกนั้นคือแครอทที่เราขายไปนี่แล้วไอ้พวกผักอื่นๆที่เราขายไปกับพี่ร้านพวกสตรอเบอรี่อะไรพวกเนี้ยมันจะลุกขึ้นมาฆ่าเราไหมเนี่ย
มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว จริง ไม่ มันไม่ฆ่าเราหรอกอันนี้มันมันได้แค่วิ่งชนกำแพงเห็นไหม
กำแพงบ้านอะไรเลื่อนรถลองไปคุยกับมันดิลองลงไปดิ
ไม่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ไงเพราะเราโหดกว่า
อ่ะพี่เราลองลงไปดิ
ไม่แต่ เอาอย่างนี้ก่อนทางนี้ทางนั้นลองเข้าไปดู gear shop ผู้ขายเมล็ดได้รับเงินเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์
เอออันนี้ก็ดีนะซื้อเลยไหม
ซื้อเลย
อืม จัดไปอุ้ย
จวด
ต่อไปสามร้อยห้าสิบตอนนี้มีตังค์เหลือห้าสิบห้าบาท
ขอซื้อไฟฉายหน่อย
ซี restock แล้วด้วย เฮ้ยขำอะไรเยอะแยะอ่ะไอพวกแครอทผี
เออ จริง
พวกแครอทหน้าผีออกไปเลยนะ
ไอ ไอไอแครอทฟันเหยิน
เออ
ไอแครอทฟันเหยิน
ไปเร็ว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 มันไปแล้ว
เนี่ยแหละมันก็ไม่เห็น มันก็ไม่เท่าไหร่
ลุงแซมที่นี่มันน่ากลัวจังแต่มีเมล็ดขายนะ
ซื้อดิ
เออไม่มีอะไรใหม่อยากดู mystery อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บก่อน
mystery seed ไหนดูดิ มันมีอะไรงอกมันยังไม่ทันได้ดูเลยนี่
มันมันมีแต่แบบเหมือนของในนั้นแหละเนี่ยมีพริกมีบลูเบอร์รี่อะไรเงี้ยแครอทอะไรเงี้ยแต่มันแค่เราอาจจะซื้อเมล็ดถูกลงไง
อ๋อ เออแต่มันยี่สิบห้าบาทเองอะ
โอ้ ย เก็บเงินไว้สองร้อยไปอัปเกรดข้างในด้วย
เฮ้ยมี eggplant
เอาดีเอาดีเอาดี
เอาหมดเลยเหรอ
เอาเลย
พูดเองนะ
แต่ เออ เอาหมดตูดเลยเหรอ
หมดเลยก็พี่รันบอกเอาหมดเลยอะ
ว่าจะให้เหลือสักสองร้อยไปอัปเกรดคนขายได้ตังค์เพิ่มก่อน
อันนั้นมันต้องสามร้อยห้าสิบแหละ
อ๋อมันอัปเกรดเหรอ
ใช่นี่ยิ่งทำยิ่งจนนะเหมือนพอเรามีตังค์เราก็ทำไปเรื่อยแล้วว่าตอนเนี้ย
ใช่มันก็แบบต่อทุนไง
มีตังค์ร้อยสี่สิบขอเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าอาเจเนี่ยขายของอย่างไรและเท่าไหร่ส่วนตอนนี้เราซื้อไปแล้วหนึ่งกุญแจนะคะซื้อแบตเตอรี่เพิ่ม
ทำไมคุณ Jubjang คุณไม่รดน้ำก่อน
เออขอโทษฮะ
คุณเป็น farmer นะ ฉันเป็น
<chuckles>
คนธรรมดา
farmer ก็แค่แบบวับไปวับมาได้เฉยๆเองพี่รันไม่ได้ต่างกันเลยนะ
แต่เราก็ต้องวิ่งไง มันต่างกันตรงวิ่งนั่นแหละ
<chuckles> ก็ได้ทำไมขี้บ่นจังอะเติมน้ำกัน
คนสบายกว่าไม่ไม่ไม่วาไป ให้คนวิ่งวิ่งไป
กุญแจดอกต่อไปคืออะไรคะอาเจกุญแจสีเหลืองใช่ไหมหรือว่าเราซื้อเขียวไปเลยพี่รัน
อืม เขียวเท่าไหร่
หกร้อย
ไม่ซื้อเหลืองดีกว่า เพราะว่าเสือเหลืองมันก็ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซื้อเขียวแหละ <chuckles>
ทำไมคุณไม่ซื้อเหลืองแล้วล่ะ คุณ
มันอยู่ใกล้ไง
คุณเอาสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณไม่เอายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> มันอยู่ใกล้บ้านอ่ะ <chuckles> วันนี้มีตัวอะไรออกไหม
เฮ้ยแครอทมาอีกแล้ว แครอทแครอทแครอท
แครอทจิ๋วเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นบนอุ้ยติด
ว้าย เข้ามานะอย่าเข้ามานะ
มันทำไมเราไม่ได้หรอก เพราะเรารู้สูตรลับไงล่ะ
มันไม่เห็นเรามันไม่รู้ว่าเราอยู่ในนี้
จริง
เออมันไม่รู้จริงว่ะพี่รันลุงแซมระวังนะว้ายพี่รัน
เอาแล้วพามันขึ้นมาทำไมล่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่รันช่วยด้วยดิ
มันช่วยยังไงก่อน เออ
สะบัดสะบัดจะสะบัดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันหัวเราะอะไรอ่ะมันขำหน้าพี่รันใหญ่เลยอ่ะมันหัวเราะใหญ่เลยอ่ะ
จริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขำขนาดนี้เราใช้เงินให้หมดให้ดูด้วย
อ้าวว้ายมันเข้ามาแล้วพี่รันมันเข้ามาแล้ว
มันทำไมเราไม่ได้ไง เพราะเรามีสูตรลับตลับดันเจียน มันทำไมเราไม่ได้เลย
ใช่เมื่อกี้พี่รันบอกว่าทำไมไม่ซื้อสีเหลือง
เฮ้ย เงินยังไม่มีซื้อเมล็ดเลย
<laughs> ก็พี่รันบอกว่าทำไมไม่ซื้อสีเหลืองอันนี้ก็ซื้อให้แล้วนี่ไง
เมล็ดยังไม่มีใส่เลย แล้วจะเอาเงินไหนก่อน
ก็มีอยู่ตั้งสิบยี่สิบสี่บาทแล้วก็มีในสวนอีกไม่ใช่หรอ
ในสวนลงไปหมดแล้ว เก็บเกือบหมดแล้ว
ใช่หรออ้าวทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ใช่ สวยแล้ว ออกไปดูก่อนเลย
<laughs>
โอ้โห ดูดิเหลืออยู่แค่นั้น
ก็พี่รันถามอะว่าทำไมไม่ซื้อแจงก็ซื้อให้แล้วไงแจงผิดอะไรอ่ะ
โอ้โห มันเป็นคนตรงฉิงอะไรตอน้นี้เนี่ย
โอ <chuckles> นี่กุญแจเหลืองอะชึบยี่ห้า grow speed ว้าวแล้วก็มีสีเขียวด้วยนี่เราจะปลูกสวนกันให้เต็มที่กันไปเลย
เรา เราซื้อไอ้นี่เพิ่มหน่อยก็ดีนะ
อ๋อเขาบอกว่าถ้าเราใช้กุญแจสีเขียวใช่ไหมมันจะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายผลผลิตไอ้ส่วนนี้ก็คือแบบแพงขึ้นเพราะฉะนั้นแจงว่านะเอามาพร้าวปลูกลืมเลยตรงนี้ฝั่งนู้นโตไวฝั่งนี้ขายแพงค่ะเออตรงนั้นปลูกไวจริงปลูกไวขึ้น
อ่า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะแสดงว่าถ้าสมมติอยากได้เงินไวต้องปลูกนี้นะคะแต่ถ้าอยากได้ราคาฝั่งนู้นเลยเด้ออันนี้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วอีกแค่นิดเดียว
อืม
Buy balloon part to escape เขาบอกว่าให้เราไปซื้อบอลลูนจากอาเจในร้านเกียร์แล้วก็วางตรงนี้ใช่วิแครอทโตแล้วปกติเราขายแครอทได้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแต่เดี๋ยวรอบนี้เราจะเก็บไปขายดูว่าแครอทนั้นจะราคาเท่าไหร่นี่แครอทเนี่ยเวลามันปลูกอยู่ในฟาร์มที่มันขายได้ราคาแพงนะคะข้างหลังมันจะเป็นเครื่องหมายบวกด้วยเห็นไหมขายเลย
อ๋อแล้วมาต่ออย่างนี้ อ่า เป็นแบบแครอทพัด
เฮ้ย แครอทได้ยี่สิบสี่คือด้วยความที่เราอยู่ในป่าลึกลับนะคะเขาบอกว่าทำฟาร์มที่นี่เนี่ยมันจะได้ราคาแต่เราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพอตกกลางคืนเมื่อไหร่
อุ๊ย
หายนะบังเกิด ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยคอยด้วย
เข้าไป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 
ช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่
เข้าไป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 
ฮึบ
ฮึบ
มาดิ
ฮึบ แค่นี้แล้วกัน
<laughs> ขึ้นมา พี่รันสะบัดดิสะบัด พี่รันสะบัด ตอนนี้ เอ่อ คืนที่เท่าไหร่ละไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันมาหาเราทุกคืนเลย ตอนนี้ยังเป็นแค่แครอท เป็นแครอทนักกล้าม แครอทน้อย แต่อนาคตเนี่ยอาจจะมีสตรอเบอรี่ มังคุดแอปเปิล มะพร้าว ส้มโอ แตงโม โหหิ้วมาหาเราก็ได้นะคะทุกคน แค่แครอทเนี่ยเรายังจัดการมันไม่ได้เลย มีขายปืนไหมอะเจ๊
อืมแต่บอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันถึงเวลารดน้ำแล้วอะ
มีแต่กุญแจเหรอ ไปดิ
ไป
ไปเลยพี่รันไปเลย พี่รันโดนอะไรไหม
ไม่โดนไม่โดน
แจงมาช่วยแล้วพี่รันแจงมาช่วยแล้วแจงมาช่วยแล้วพี่รันแจงมาช่วยแล้ว
หุ้ยมันวิ่งกรีดหนีไปหมดเลย
กรีดทำไมอ่ะ ฮะ มันกลัวเราเหรอ แต่ยังได้ยินเสียงมันอยู่นะ
อ๋อ มันอยู่ในบ้านตัวหนึ่งอะ
ก็มันกรีดทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หรือมีตัวอะไรมาหรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนถ้าส่องไฟฉายใส่มันนะมันจะวิ่งหนีหมดเลย
ใช่หรอ แต่ไฟฉายแจงแบตหมด
อืม
เย
ซื้อสิ
้ เติบใหญ่ ไหนลองดูดิขายได้เท่าไหร่อันนึงเนี่ย ตอนนี้แจงมี pepper ทั้งหมดสามเม็ดด้วยกันนะคะ พริกสามเม็ดขายได้ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาท อุ้ย
โอ้ย
แจงว่านะ ถ้ามีมะพร้าวเอาไปปลูกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นดีกว่า แจงว่ามะพร้าวราคามันได้อยู่แล้วล่ะ ปลูกตรงเนี้ยเสียเวลา
ก็ได้อยู่
เออ เอาไปปลูกลืมตรงนั้นดีกว่าให้มันโตเร็วๆอ่ะ
แต่เราก็ต้องขยันรดน้ำมันบ่อยๆหน่อย
สองร้อยเอง ซื้อได้ไหม ซื้อสักอันนึงก็ยังดี เขือม่วง เขือม่วง ซื้อเขือม่วง โอเคเรียบร้อย
เขือม่วงซื้อได้สองอัน
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โตแล้ว
โอ้ยเงินกลิ่นเงินมันลอยมา
เฮ้ย ซื้อมะเขือม่วงทันปะเนี่ย
แต่ซื้อให้ซื้อให้ขายเลยขายเลยขายเลย
โอเค โอเค ไปพี่รันซื้อ
หมดหมดต็อกซื้อหมดต็อก
สวย อันอื่นไม่ซื้อแล้วนะคะ ซื้อแค่นี้พอ มะเขือม่วง เนี่ย แล้วก็ซื้อพริก ของดีทั้งนั้น ตอนนี้มีเงินอยู่พันห้าแล้ว ไหนดูดิ ถ้าสมมติว่าเราปลดกุญแจอีกอันนึง ให้มันแบบหมดๆไปเลยดีไหม แล้วมันขายได้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยราคา
เรา
ปูคี
คิดว่ายังไม่ซื้อ
แปดร้อยเนี่ย
เราซื้อนี่ดีกว่าผู้ขายเมล็ด
ซีเซลเลอร์ใช่ไหม โอเค มาครับ อุ้ย ตอนนี้การทำฟาร์มของเรานี่เป็นระบบระเบียบมากเลยนะทุกคน เราทำฟาร์มได้โคตรไวอ่ะมาดิครับให้เขารู้ว่าชาวสวนตัวจริงมันคือใคร
จริง
มันก็ต้องเป็นเราอยู่แล้วปะ เล่นทั้งวี่ทั้งวันขนาดนี้
เราคือ ผู้ที่มีประสบการณ์ชาวสวนไม่ต่ำกว่าสามเดือน
เรียกผมว่าชาวสวนจุ๊บ
อ๋อชาวเหมือนดูชื่อเหมือนชอบขี้ขโมยไงไม่รู้เลยอะ
ไม่ใช่ เราชื่อจุ๊บ
แต่พอมันวิ่งเร็วขึ้นมันก็ดีขึ้นเยอะเลย
ใช่ แต่เจนก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งเร็วไปทำไมในเมื่อเจนวาร์ปได้ แต่เจนก็วิ่งมาทุกทีเลยนะ
แต่พี่แจงวาร์ปได้เขาวาร์ปไม่ได้ไง
พี่รัน พี่รันออกมารับเจนหน่อยดิ
เขารดน้ำอยู่นะที่สวน นี่นี่เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายไล่มัน
เออเออเออพี่รันไล่มันแจงต้องรดน้ำอีกแจงต้องรดน้ำอีก โอเคเรียบร้อย
เอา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 เก็บเก็บเก็บขายเก็บขาย
จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเราตอนแรกอะเราก็ไม่อยากทำพวกนายนะเว้ยแต่นายแบบ
มาดีมัน มัน
นายไม่ให้ตัวเลือกเราไง
อย่าอย่าอย่าเปิดค้าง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 เปลืองเปลืองเปลือง
ไม่ได้เปิดค้าง
เก็บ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 ไปขาย
เปิดปิดเปิดปิดโอเคเก็บแล้วเก็บแล้วจะเอาจะเอาเหรอหืมหืมหืมมาดิมาดิ
ไม่ได้เปิดค้างอะไรเห็นไม่ปิดเลยเนี่ย
ปิดแล้วของพี่รันแจงก็เห็นไม่ปิดอย่ามั่ว
ใช่เหรอ
จะเอาไอตัวหนึ่งใช่ปะไอตัวเอาเหรอจะเออมาดิ
เออ
เออรู้แล้วเว้ยว่าต้องใช้อะไรอ่ะ
ขาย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 
สามพันเก้าซื้อต่อลุงแซมเร็วเร็วเร็ว หนูทำเวลาค่ะตอนนี้เออ
ซื้อซื้อ อย่างนี้ทำไปทั้งคืนบอกเลย
ขอห้าวิขอห้าวิอย่าเพิ่งซื้อขอห้าวิ ถ้าตัวใหญ่มามันจะกลัวไฟฉายไหม
ไม่รู้แฮะ
เฮ้ยของดี
อุ้ยเก็บตังค์ไว้ซื้อไอ้ไอ้กุญแจดอกนู้นด้วยก็ได้นะ
พออยู่แล้วอะตอนเนี้ย
กุญแจดอกนู้นนะแปดร้อยเอง
ใช่ใช่ใช่พอพอพอ
ซื้อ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 เลยไหม
ซื้อเลยก็ได้
แล้วไปปลูกอันนู้นดีกว่าไหม
ได้ครับเฮ้ยเช้าแล้ววู้ เลิศ
โหเรารวยอ่ะเรารวยแบบมหาศาลละ เศรษฐีอ่ะเศรษฐีหน้าใหม่ยูนิคอร์นตัวใหม่
แต่ผมจะเป็นหัวแถวนะ
จัดไปเพราะว่าอะไรตัวเตี้ยตัวเตี้ยตัวเตี้ย
อ้าว
เรายืนข้างหน้าใช่ไหม
แรงอ่ะ <laughs>
<chuckles> เป็นหัวแถวคือตัวเตี้ย
ดูดิสตรอเบอรี่อันนึงเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่กันเชียเมื่อกี้แจ้แอบปลูกสตรอเบอรี่ไปด้วยนะคะเราปกติเราขายแบบประมาณยี่สิบปะ อุ้ยร้อยสิบร้อยสิบหกสองอันร้อยสิบหก
อืมยี่สิบ โอ้โห
เรา <gasps> เป็นคนรวยแล้วอะ เราเป็นคนรวยแล้วทุกคน
เพราะว่ามันเป็นส่วนบวกสามสิบเปอร์เซ็นต์ไง
โอ้โหตอนเนี้ยทุกอย่างที่เราทำอะเป็นการที่แบบเป็นระบบระเบียบมากเลยนะคะทุกคนแล้วราคามันก็ค่าคงที่แล้วด้วยยกเว้นว่าแบบพวกหนอนแมลงมันจะมาลงฟาร์มเราอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบเดือดร้อนหน่อยแต่ว่าตอนเนี้ยเริ่มมีตังค์แล้วนะคะแจงคิดว่าเราน่าจะเก็บตังค์ซื้อบอลลูนได้แหละ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ปลูกผักไปซื้อไปเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรขาดแล้วเนาะ
อืม ใช่
ลองซื้อ part แรกดีไหมบอลลูนอะ
สี่พัน
มันมีตั้งตั้งสี่พันแล้วนะ
ใช่ซื้อเลยพันไหนอ่ะพันไหนพันนั้น
เราซื้อ บอลลูนเบสก่อนไหมสองพัน
เอาดิ
ซื้อแล้วแล้วก็ซื้อวิ่งอีกสักหน่อยนึงโอเคเรียบร้อย
โอ้วิ่งไววิ่งไวพุดปีดพุดปาด
คือจะบอกว่าการที่เราขายแพงอ่ะไม่ได้เป็นแค่ฟาร์มอย่างเดียวเท่านั้นนะคะที่แบบบวกสิบห้าราคาบวกสามสิบราคาแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของการที่เราอัปเกรดกับอาเจใน Gear Shop ด้วยโอ้ยพี่ลานมาแล้วนี่ไง บอลลูนเราที่เรานั่งมาคิดว่าเราปลูกเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่ล็อตเนี่ยเราก็น่าจะออกไปได้แล้วนะคะทุกคนอีกหนึ่งนาทีมันจะทำการ
ใช่
reset ร้านค้าแล้วพอ reset ร้านค้าเนี่ยเราก็จะปลูกมันเข้าไปแล้วเราก็จะออกไปจากที่นี่ได้นั่นเองค่ะว้าว
มืดเหมือนจะมืดแล้ว
ตอนนี้ด้วยความที่เรามีไฟฉายนะคะ เราจะไม่กลัวมันอีกต่อไป แล้วเราก็จะทำการรดน้ำต้นไม้ของเราไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่หนี
จริง
ไม่กลัวเว้ย
เฮ้ยแต่มันไม่ออกมาเลยอะคิดว่าน่าจะเป็นตัวใหญ่นะถ้าอย่างเงี้ยเฮ้ยเรารู้เรารู้ก่อนเรารู้เก่งกว่าเกมแล้วตอนนี้
มั่นใจเหรอ
นี่ไง
ว้ายอุ้ยตกใจจริง มันมาจริง เข้าบ้านดิรออะไรอะไรตัวใหญ่เราไม่สู้
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉายสู้มันไฟฉายสู้มัน
พี่รานไฟตัวใหญ่มันไม่กลัวไฟฉาย
นี่แต่ทำให้มันวิ่งแบบบนๆหมุนๆน่ะเฮ้ยมันตามพี่แจงนั่นน่ะอ๋อพี่แจงต้อง
ว้ายมันตีแจงอุ้ยเจ็บ
อุ้ยมันพุ่งไปไหนแล้วพี่แจงต้องวิ่งแบบวิ่งฉีกซ้ายฉีกขวาพี่แจงอย่าตาย
โอเคโอเคเจนจะไม่ตายเจนจะไม่ตายพี่รันเจนจะไม่ตายโอ๊ย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาชุบได้เขาชุบได้แต่มันเร่ง speed นะ
พี่รันจะตายนะพี่รัน
นี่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  ไม่ตายไม่ตายไม่ตายนี่มันต้องวิ่งอย่างนี้นะวิ่งอย่างเงี้ยแบบกด
อ๋ออ๋ออ๋อ
A อ่ะกด A อ่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจก็คือวิ่งซ้ายวิ่งขวาแต่เมื่อกี้คือวิ่งแต่วิ่งตรงมันก็เลยแบบจับทางได้
ใช่ใช่ ถูกถูก
พี่รันเข้าบ้านไปก่อนพี่รันเข้าบ้านไปก่อนพี่รันชุบได้ไหม
ชุบต้องไปชุบข้างนอกต้องไปชุบที่เต็นท์ต้องรอไอ้นี่มันมันหมดก่อน
โอเคพี่รันเข้าบ้านดิพี่รันเข้าบ้าน
ทำอะไรไม่ได้ มันจะเช้าแล้วมันจะเช้าแล้วมันจะเช้าแล้ว
รู้ได้ไง
ความรู้สึก
จะเห็นพี่รันควิดอยู่กับมันเนี่ย
ใช่มันใกล้เช้าแล้วมันใกล้เช้าแล้วโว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 ้
แล้วมันต้องใช้อะไรชุบอ่ะ
ว มีมีอยู่มีหินอยู่หินสีแดง
อ๋อต้องใช้หินแดงชุบเหรอกี่หิน
ไปแล้วไปแล้วไม่รู้เหมือนกันเฮ้
เออพี่รันแจงตาย
กำลังมาชุบกำลังมาชุบ
เฮ้
เกิดมา
เย้จะว่านะคะทุกคนเนื่องจากว่าที่เนี่ยตอนกลางคืนมันโหดร้ายมากเพราะฉะนั้นลุงแซมหนูหวังว่าลุงจะมีความสุขกับการอยู่ที่นี่นะคะเพราะเมล็ดที่ลุงขายเนี่ยราคาโอเคเลยแพงมากเออลุงก็ฝากดูแลที่นั่นด้วยแล้วกันนะลุงจะทำงานรับจ็อบอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวลุงค่อยว่ากันละกันวันไหนที่กลับไปก็เก็บตังค์ก่อนตอนเนี้ยเดินทางดีๆล่ะขอบคุณค่ะคุณลุงไปแล้วครับเราไปซื้อของกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เราซื้อบอลลูนฟิลและซื้อบอลลูนท็อปได้แล้วเรียบร้อยไหนดูดิว้า
โว้ ว โว้ว
วไปดีกว่า
ฉันอยู่ในบอลลูน
เฮ้ยไวเกินอ่ะไม่รอกันบ้างเลยเจอกันนะฟาร์มนรกแห่งนี้ฉันหวังว่าเอ่อคนต่อไปเขาจะไม่เป็นอะไรนะที่มารับกิจกรรมช่วงต่อจากพวกเราอ่ะเพราะว่าที่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ได้ราคาดีจริงๆแหละแต่ว่าอยู่ไม่ได้ไปแล้วเย้ ดูดิบอลลูนลอยด้วย <laughs> และในครั้งนี้นะคะเราก็สามารถออกมาจากสวนแล้วก็ฟาร์มนรกแห่งนี้ได้แล้วนะคะตอนกลางวันดีดีราคาแพงๆแต่ตอนกลางคืนก็คือมีผักผีออกมาล่าเราเต็มไปหมดเลยอะเอาเป็นว่านะคะครั้งนี้เนี่ยพวกเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายครับ